สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้มารีก็จะมา ผัดพริกปลาสวาย <laughs> ผัดพริกปลาสวายนะคะ ก็มารีปรุงพริกเอาไว้แล้วเนาะ มารีจะปรุงพริกใส่กระปุกเอาไว้เนาะ วันนั้นก็เอามาผัดได้เลย เออ แต่มารีใช้น้ำมันเยอะนะ มารีค่อนข้างที่จะใช้น้ำมันเยอะ ผัดพริกเนาะ มารีก็ผัดพริกไปเรื่อยๆเนาะ ให้พริกมันหอม ให้พริกมันสุกอะเนาะ ให้พริกมันสุก อืม ผัดพริกไปให้มันสุก นะคะ ไอ้เพื่อนเขาไป เพื่อนเขาไปไอ้นี่ไง ไปที่ หน้าเขื่อน เขาไปหน้าเขื่อนเนาะ หน้าเขื่อนมันก็มีปลาสวายเนาะ ปลา ก็มีปลาหลายอย่างแหละ แต่ก็ซื้อปลาสวายมาฝากเนาะ ซื้อมาฝาก แล้วก็เลย ซื้อเขามาเนาะ ซื้อเขามา เขาซื้อมาฝาก คือเขาเก็บตังค์เราแหละเนาะ เก็บตังค์เราแหละ เออ แล้วก็ ซื้อมาก็เอามาผัดพริกเนาะ มาผัดพริก ผัดพริกปลาสวาย ตอนที่แรกว่าจะแกงใส่หน่อไม้ดอง แต่ว่าหน่อไม้มันไม่มีเนาะ ก็เลยไม่ได้แกงเนาะ ก็เอามาผัดพริกเอาเนาะ ผัดพริก ก็ทำกินเนาะ เติม เติมเครื่องปรุงลงไปเนาะ เติมปรุงรสลงไปเนาะ ผัดจนพริกมันหอมอ่ะ ผัดจนพริกมันหอมเนาะ ถึงจะ เดี๋ยวพริกหอมแล้วก็ เดี๋ยวก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ ใส่ เอา ใส่ปลาลงไปแล้วก็ผัดต่อเนาะ ผัดให้ปลามันสุกให้ปลาเข้ากัน บางที
เนี่ยกับข้าวกับปลาเนี่ยเยอะแยะ
ก็ไม่รู้จะกินอะไรเนาะก็เลยทำปลากินง่ายๆเนาะ
ใครจะกินไม่เอากินไหม กับข้าวกับปลา จะมาเอากลับไปกิน
ก็ ปิดไฟไว้ให้มันสุกก่อนนะปิดมันจะได้
เอ้ ย กับข้าวมียา
เอ้ยเขาก็กินกันเองแหละแต่ว่านอนได้แล้ว
เออ
แม่ก็เรียกกินข้าวแม่ก็กลัวจะไม่กินข้าว
อืม
ก็ไว้ให้ปลามันสุกเนาะ
อืม อืม หมอเหลืออยู่ใบเดียวแล้ว
ทำงาน
อะไร
มันอยู่ในมันก็อยู่ในกล่องนู่นมันจะอยู่อะไรตรงนี้ล่ะ
อยู่เลยนะ
เออ
อยู่ที่ใบ
อ่ะจะมีกี่ใบอ่ะ
ไม่รู้
สุกแล้วค่ะสุกแล้ว
อะไร
อ้าว
ทำไมไม่นอนละคานไปคานมาแล้วก็บ่นว่าเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเป็นอะไรเหนื่อยนักหนา ฮะเป็นอะไรเหนื่อย
นะ
พ่นยาให้แล้วเมื่อกี้
จะพาไปหาหมอก็กลัวจะติดเชื้ออีก
ไม่ต้องละ
ติดอยู่แล้วแม่ ขนาดกินยาซื้อยาก็กินยา
เม็ดเดียวไง
อืม
กินตลอด
เม็ดเดียวไง
อืม สุกแล้วจ้าเสร็จแล้ว
มีอะไร
เสร็จแล้วค่ะผัดพริกปลาสวาย ผัดพริกปลาสวายร้อนๆ
อืม
น่ากินไหมน่ากินไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มารับชมให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
น้ำกินดิ น้ำกินดิ
มากินอะไรน้ำที่นี่หรอก นี่ก็เอาไปหิ้วนะเอาน้ำโต๊ะมาให้กระโต๊ะกินหน่อยสิ
อืมไม่ต้องละไม่ต้อง
น้ำอะไรน้ำกินเหรอ
ไม่ต้องไปแล้วไปแล้วไปนอนเลย
เออ
อืม อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มารีด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มารีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ไว้พบกับมารีในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณนะคะ
แก
อะไร
เดี๋ยวตักน้ำมาไว้ตรงนี้หน่อยนะ ฉันเร็วแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมเลี้ยงโคให้มารีนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ